ก็นองเต็มตลิ่ง เราทั้งหลายชายหญิง สนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยกระทงปีนี้ ขอเชิญเที่ยวงานสืบสานประเพณีลอยกระทง และปิดทองนมัสการหลวงพ่อบ้านแหลม ณ วัดดอนสง่า หมู่ที่ 8 ตำบลกำเนิดนพคุณ อำเภอบางสะพาน ประจวบคีรีขันธ์ เริ่มงานวันที่ 14 และ 15 พฤศจิกายน 2567 นี้ วันพฤหัสบดีที่ 14 พฤศจิกายน 8 นาฬิกา ร่วมพิธีนมัสการบูชาหลวงพ่อบ้านแหลม ทำบุญปิดทองเสริมดวงชะตา เวลา 9 นาฬิกา ร่วมแห่พุ่มผ้าป่าสามัคคี สมทบทุนสร้างศาลาเมรุ เวลา 10 นาฬิกา ประกอบพิธีถวายพุ่มผ้าป่า ประธานในพิธี นายกณรงค์ พลายน้อย นายก อบต. กำเนิดนพคุณ และ 18 นาฬิกา พบกับการแสดงของชมรมแอโรบิก เทศบาลตำบลกำเนิด กลุ่มสตรีและพี่น้องชาวมอญ เวลา 19 นาฬิกา พิธีเปิดงานประเพณีลอยกระทง โดยนายอำเภอบางสะพาน นายสุทิน ประเสริฐศักดิ์ เวลา 20 นาฬิกา พบกับรำวงย้อนยุค และสวนสนุก วงล้อพาโชค สไลเดอร์
นะโม นะโมพุทธายะ ขอมนต์จากพระมาลง ณ หน้าทอง
วันศุกร์ที่ 15 พฤศจิกายน เวลา 18 นาฬิกา พบกับการแสดงของศูนย์เด็กเล็กบ้านดอนสง่า และการแสดงของนักเรียนในตำบลกำเนิดนพคุณ โรงเรียนบ้านห้วยทรายขาว โรงเรียนบ้านถ้ำเขาน้อย โรงเรียนบ้านดอนทอง โรงเรียนดอนสง่า และโรงเรียนบางสะพานวิทยา พร้อมด้วยการประชันเครื่องเสียง เปิดจองร้านค้าวันศุกร์ที่ 1 พฤศจิกายนนี้ ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไป ติดต่อคุณจำนง จันเล็ก ดำไก่ย่าง โทร 061 096 0124 สนับสนุนการจัดงานโดย อบต. กำเนิดนพคุณ โดยนายกณรงค์ พลายน้อย ผู้ใหญ่ชัยยา ทรหด และคณะกรรมการวัดร่วมใจกันจัดงาน เที่ยวงานประเพณีปีนี้ เที่ยวงานลอยกระทงวัดดอนสง่า ได้บุญใหญ่ กุศลแรง